เหยื่อก้อนโตมาแล้วเหยื่อยี่สกยี่สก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  <laughs> ถึงไหมไม่ถึง <laughs> กลับเลย <laughs>
เบ็ดเสร็จจ้างเขาหมดอ่ะ
โอ้บไหวครับผม กับข้าวไอ้กับขายข้าวนะ
ขายเองไม่ใช่ขายบอกไม่ขายเองงานอื่นทำได้
เอาแต่ก่อนสีข้าวเนาะ
ข้าว
สีข้าวโอ้ อาบ
หมดแล้ว
อาบน้ำสิบรอบอะวันหนึ่ง
ยันหมดเลยตาตัวตีหมดเลย ไปทำงานกรุงเทพกลับมาจ้างเขาทำไม ยายใช้ตอนนี้ใช้มารู้เคยค่อยว่าคันหรือว่าจ้างเขาเอา เคยผู้ดีว่าไง
<laughs> ปลาอย่างเนาะ ฮะ โอ้ย ไทยมาเตะก้อนขี้หินตีนเจ็บแตก โอ้มาตักให้บ่ โอ้บ่ได้ดอกล่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้บ่ได้เอาขากล้องมานำก็ ดึงให้ดอกเนี่ย ตักให้ดอกเนี่ย เจ็บรัว หรือว่าโลขึ้นนะ อย่าให้หลุดเด้อ แวบโอ้เสียนแท้ เตอเตอเตอ อ่ะโล
จะได้ ว่าแล้วอย่างนิ่งจังแท้
<laughs> โอ้ได้ได้ไรวะนี่ฮะ
อายุ
เพิ่งกระสังก่อน โอ้กระบยานมันโดดออกเนาะ กระบยานมันโดดออกเนาะ อ๋อหลุดอีก ลุงหลามกระสังหลุด
โอ้
<laughs>
ก็ไปเลยบ่เห็นหน้ากันใช่
ฮะ โอ้ผมก็ อาทิตย์หนึ่งมาเที่ยวนึง
อืม
ผมต้องถามลุงรามนี่ไปได้มาเนี่ย
อยู่นี่นะประจำ
ฮะ
อยู่นี่นะประจำ
อยู่บ้านไหน
อยู่นี่นะ
มาคือผมคือบ่เห็น
ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาก็อยู่นี่ตลอด
เหรอแล้วก็สงกรานต์ดิ
พอสงกรานต์บ่ได้มา
นี่
หยุดไปอาทิตย์สองอาทิตย์
บ่
คุณลงเบ็ดก็ตาย
วันนั้นก็อยู่เนาะ <laughs> แล้วนี่นี่เป็นไผเนี่ย ใกล้ๆเนี่ย นะ คุณต้องมีตาไคร่นะ ทางนั้นนะ
ไปอูด
เนาะ โอ้สมัวสมัวบกขับมาเนาะบ่ได้เห็นปลานิลใหญ่เลย <laughs>
วางตอนนี้เป็นเรื่องไปสุดนี่เรื่อง
มงอ่ะดีได้นะ เนี่ยลานไอ้หมูน้องเขานะอยู่มุมนั้นน่ะ
เหรอ
หมูน้องเขาแล้วก็หมูเขาได้ตัวนึง แล้วก็หมูน้องเขาได้ตัวนึง เอ้อมาหาโรงแรมนี่บ่พลาดจากเที่ยวปะ ม่านบ่เนี่ย บ่ม่านเลย นี่สิเอาลงหรือเอาขึ้นเนี่ย
เนี่ย
โอ้
ไม่ใช่อย่างนี้ตกลงกลางก็ให้เขาแล้วนะ ตั้งแบบไหน
ได้ปลาอย่างปลา ตะเพียน ตะเพียนใหญ่ตัวนึง ฮะ ทำวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว ทำวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว
อยู่บนเจ้าของสิ
<laughs> เอาดึงปลาตัวใหญ่ๆโซ่
ทำได้ไปยัง
เอาเอาคลิปล้านวิวให้เบิ่งเด้อ เฮ็ดคลิปล้านวิวให้เบิ่งเด้อ
เอาดีแก้ผ้านะ ตกปลานะ
<laughs>
บิกินี่ก็ได้นะตกปลานะ ถึงอยู่
ไม่เหลือแล้วเจอไอ้เขี้ยว อันนี้ที่บ้า เจอตัวเดียวอ่ะเด็กดูถึงคนนอนแช่น้ำอยู่ล่างหัวตุ๊กตาโอ้ยจะกระไรวะ งัวแต่ปลากินเบ็ดอยู่นั่นแหละ
ปลาลำนี้มีหันเนี่ย เป็นน้ำคุณเลือกไหนผมเลือกบ่
ฮะ
เป็นปอกห้วยอ่ะ
เปียง
บ่ไปเบิ่งดิ
โอ้ผมก็ขึ้นไปเหมือนนั้น
เขาว่าเขา
บ่เห็นคนกับคน
เขาว่าไปศพกินจังเลยนะ
เลยออกมาทางบน ประตูน้ำฉุกเฉินท่านเห็นอยู่คนเดียว
เห็นบ่ ไอ้นัดติดอยู่หั่นว่า
แต่แต่แต่เดือนหน้าบ่แน่ เดือนหน้าเนี่ย
เขาเลยเขาเลยไปศพเป็นยี่สิบสามสิบโลขอ
ฮะนะ
ได้กันนะ
แสดงว่าเริ่มเริ่มไปกันแล้วซะนะ
อ่าป่า
แต่ไปเหมือนนั้นนะน้ำมันคุ้น ถ้าน้ำคุ้นทางนั้นเขาบ่ไปตกกัน
น้ำขึ้นไหมนะบ่
เนอะ
ฝนตกไหมจี
บ่น้ำคุ้นเขาบ่ใช่ไปตกกัน
คุณน้ำฝนตกเด้อ
ฝนตก เวลาน้ำคุ้นบ่เห็นคนเลย
เขาก็บอกให้ไปเขาบอกว่าป่ายี่สบตัวตั้งแก่นนะ ตัวประมาณโลเนี่ย
สังแขนกับบ่ใหญ่เท่าใด
เมื่อนี้แค่เขาได้ไรไง ยี่สิบสามสิบโลก่อนโอ้ยอย่ามาเหี่ยงไรเนาะ
อืม ขี้กาง <laughs> ปลาขี้กาง
เราเฮ็ดปลาอย่างปลาส้มจี
ปลาส้มปลาเกียนะ
ปล่อยมันไงดีกว่าปะไปเอามันสัก ปล่อยมันไงดีกว่า
มันใหญ่
มันจะไปติดเอาเบิดเอาไว้เขาไปปล่อยไหมนะ
เอ้
เขาไปปล่อยไหมรุ่นกล้วยก็มีนะ
บ่
ตายตายไอ้บ้านนี่เป็นที่เดียว
โอ้เอาเบิดแล้ว
เบิด
โตเท่าสองนิ้วนี่ก็เอาเนี่ย
อ่านี่นี่
<laughs>
เขาตาหมอยไปปล่อย
โอ้ <coughs> เอาบ่เลือกละ ขอให้ได้มาเอาเบิดเฮ็ดปลาแห้งปลาเกีย
อืม
โอ้หินนี่ จมไปไว้บ้านจากก้อนเนาะ <laughs> เฮ้ย
เนี่ยครับ
มาพักผ่อนมาพักผ่อนหรือสังใดเนี่ย
พาไหนก็พากินอย่างก็
พากินพาเที่ยว
เฟซครับ
โว้ยหาเฟซก็บ่เห็นแล้ว
ยูทูบ
ยูทูบ
ซื้ออย่างก็
ตั้มวิถีบ้านๆหากินพาเที่ยว
ฮะ
ตั้มวิถีบ้าน
ตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว
พากินพาเที่ยว เอเพจก็มีเพจหากบ่ค่อยได้ลงคลิป ปลาขะแยงหรือปลากด ไปยังปรากฏดิ ปรากฏ <laughs> สมซื้อปรากฏเลยดิ
ปากกดแท้นะ
โหตัวหามเตอร์ป่ะ
อื่นปัดมันปากกด
โอ้ ได้ต้มนึงอะนะ
ไม่ดอก
บ่ได้ดิ
สำละยัง สำละยังเหมือนกัน ยันยังนี่ไม่
แทงแทงเข้าไปปวดอย่างนั้น
แล้วเก็บเบ็ดกับบ้านทำเนี่ย นี่เก็บเบ็ดทันบ่นะปวดอ่ะ
ปวด ปวดจืดเข้ามาหัวขึ้นมาหัวไหล่เลย แล้วก็หั่นเดี๋ยวปลาอย่างปลาขะแยง
อืม
<laughs> โอ้ โตน้อยๆเด้อโอ้ สุดยอด
ยังแม่นมัน อ่ะตัวนี้ ตัว อืมของนี้
โอ้ย
ปวดฮ้อนเลย
ฮ้อนโพดฮ้อนเดือดเนาะ
อืม ฮ้อนคักฮ้อนแน่โอ้อันนี้มันใส่ถุงผิดตัวนี้ก็เลย
ฟ้าเอาขึ้นยังวะ ไปอย่างขึ้นปัดนินดิ โอ้ โตบด
สองสี่ได้อยู่กิโลนึงไง
<laughs>
ได้ปลาอย่าง
ปลากระลด
กินแค่เงี้ยปรากฏอ่ะ
ปลากระลด
แกงจิ้วแกงจิ้ว ปรากฏทำไมปวดกระลานห้อมดี
<laughs> กดทำ
ฟัง ฟังนี้ไม่เคยกินโดดมันโดนดึง
บ่
ไอ้พุ่นดึงดูนะว่าสามคน
อ้อยดุเด้ทางนั้นนะอ้อยทุกมื้อเลยนะ
อืม
ทางนั้นนะ
เอาหัวเสี้ยตะขบกันละตรงนั้น
ฮะ
อืมอยากหัวเสี้ยตะขบบ่
ฮะ
โอ้ตะขบไปหมักไว้นะ
โอ้มักตะครบนะ
อ่าตะขบ
โอ้ โอ้นี่ปลาอย่างนั้น
นี่มา
ปลานิล
ไปยิน
โอเคครับเดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู คนตกปลานะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้หรือเปล่านะครับ มานบ่ครับ ถึงว่าบ่มานต้องให้ว่ามานแม่ ว่าบ่มานมันก็บ่มานแล้วเนาะ <laughs> อุ้ย โอ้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  ได้ฮอโลแล้วติ
ปลาน้อยๆตัวเดียว
ฮะ
ปลาน้อยๆตัวเดียวปลา
ปลาหยัง
ก็หามามันเนี่ยมันบ่ได้บอมนะ
ปลาหยังปลาตะเพียนดิ
ปลาสร้อยปลา
อ๋อ
หามามันสวยนี่ หาเงี้ยเดี๋ยว
อ๋อปลาสร้อย ปลาสร้อย อย่างนั้นมีคนว่านหีบหรือ
เอาว่านไปนี่ก่อนเหรอ
เนาะ เข้าไปดีป่ะเนาะ
อืมน้ำเหลือกระดกเรือ
โอ้ฮอนโพดฮอนเหลือเนาะ โอ้ปลาซิวน้ำเข้ามาอยู่ที่ได้อะไร ยิงมาอีบ่ย่างข้ามบ่นี่ได้ติเนี่ย ย่างข้ามได้บ่ น้ำบ่แห้งบ่ ฮะ
มันลึกเติบไม่หอม
เนอะ อืมก่อคงก่อภัยเนาะ
บ่ได้มาบอมไว้เด้มันก็หามา
บ่
บอมไว้
โอ้นั่งนำจากหน้อยนะลมเย็นดีจัง
อืม อืม ว่าว่าไป นี่พัด
โอ้ย ลม คันบ่ได้ลมนี่ตายนี่
โดนน้ำหลายเทียแล้วนี่ฮอน หากระบอก
แต่ว่าถึงมันถ้ามีลมมีหยังก็บ่เท่าใดดอก
อืม
สำคัญบ่มีลมนี่แหละ
ขันมีลม
เอ๊ะเดี๋ยวทอดกุญแจรถมาบ่เนาะ บ่ได้ทอดจ้อย
อืม
โอ้ ผมมีให้ลักดอกวะ
รักเนาะ
ลักไปหยังรถเก่าๆ
อืม
ทางทางรถมานี่ติ
อืมอืม
มาถึงนี่บ่
อืม
มาถึงนี่บ่
อืม
บนที่นั่งอยู่นะ แต่มันสิเหลือบ่ล่ะ เหลือเป็นทางให้เบิ่งบ่
คงอีบ่แห้งไปกว่านี้ดอก
บ่
ฝนมาแล้วมันก็ขึ้นอืมฝนมาก็ขึ้นเท่านั้นวะเนี่ย
ฝนมาเรื่อยเดี๋ยวนี้
นี่มันก็ขึ้นมาหลายเติบ
ครับ
ทุกปีมันลงไปล่างพู้ปีกายลงไปล่างพู้
อืม
ลงไปล่าง
ใส่น้ำไหล
ปีนี้บ่บ่แห้งบ่แห้งเกินจากนี้ไปเท่าใดหรอกการบ่แห้งไปหรอก เดี๋ยวขึ้น
โอ้ยลมเย็นแล้วอยากนอน
อืม
นิ่งเกินนะ นิ่งโพด เรียกขวยเหงนะ
อืม
นกไอ้อย่างนี้ฮ้องอยู่นะ เนี่ย <laughs> ไปไปละ ฮะ เอาขึ้น บ่ได้ บ่กิน อันเนี้ย นะเนี่ย อาหารป่า <laughs> เนี่ยซื้อนะ
ปลานิลปลานิลเฮ็ดเงี้ยปลานิลหรือปลา
เนี่ยเป็น ปลาอย่างเพื่อนของเพื่อนเนี่ย
รวมครับ
ปลารวมวะ
ว่านี้ผมไปนั่งเฝ้าเพิ่นอยู่เพิ่นดึงดีจังก็
เออ
มาพี่น้องมันเถอะ
ฮะ
พี่น้องมันถึงนะ
โอ้
สูตรปลานิลเพิ่นนั่น
มงอ่ะ
ครับ เข้ามาเป็นกุ้ง
เอาก็เพิ่นทางว่าอยู่ทางนั้นได้ ไปยี่สกกัน
นี่มันเป็นที่ไปเรื่องมาเข้า
ทางนอกวะ
ผมอยู่กับยาน
อืม เอาล้ามทางล่างดีนะ ล้ามทางล่างดี บ่ล้ามเสียกไปทางล่างที่สนุก
แล้วก็มันนอนน้ำก็เลยไม่ไว้
<laughs> สมวยย่างไปทางนั้นเนาะ
โอ้บ่เป็นหยังหรอ เตาที่นั่น
เสาเก็บแล้ว
มาจะได้นะครับนะ
โอ้ผมก็เลาะอยู่นี่นะ
ไม่พันเลย
บ้านสมเรา
โอ้
บ้านซก
ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งนั้น ผมยังนั่งอยู่เพื่อนนั้นโอ้
อืม
เข้าดี ผมไปนั่งอยู่ ดึงข้าม
เพิ่นก็ว่าทางนั้นนะเข้าดีอ่ะ น่ากินบ่
มันต้องมีชุดไหนชุดไหนเนาะ
สุดอาหาร
เนี่ยพี่น้องเข้าดีก็
สุดไทยสุดมัน พี่น้องมงนั่นน่ะ <laughs> เข้าดีอ่ะสุดไปไงเขา
ปลานิลโดยเฉพาะเลย
เห็น โอเคครับตอนนี้ก็ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยน้ำก้อนะครับ โอ้ยด่าง ขาดขาดเยอะ ไม่น่าใช้ได้ ก็จะหาด่างด้วยนะครับด่างที่ เขาทิ้งนะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ พาเพื่อนๆนะครับมาดูเขาตกปลากันนะครับก็ พอได้กันอยู่นะครับแต่ก็ไม่เท่าที่ควรนะครับ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอดนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ตอนช่วงนั้นผมมาตรงนี้ ยัง ไม่แห้งลงไปเลยนะครับ